อย่างที่ทราบกันดีครับว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจของพวกเรานั้นได้มีข่าวพัวพันกับกองหลังชาวฝรั่งเศสของ RB Leipzig อย่าง Ibrahima Konate ดาวเตะเลือดเฟรนช์แมนวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับซึ่งก่อนที่จะมีข่าวพัวพันกับ Ibrahima Konate ในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับลิเวอร์พูลนั้นมีแผนจะเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งกองหน้าและกองหลังอย่างละคนอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการว่านักเตะคนนั้นนั้นเป็นใครก่อนที่อีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาชื่อของ Ibrahima Konate ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาวันนี้ครับคือเป้าหมายหมายเลขหนึ่งที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการจะเสริมทัพเข้ามาในฤดูกาลหน้าแล้วว่ากันว่าลิเวอร์พูลครับพร้อมจ่ายค่าตัวเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสูงถึง สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อแลกกับตัวโคนาเต้แล้วพอเมื่อเวลาผ่านไปครับเพื่อนๆทุกอย่างนั้นก็เริ่มที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะไม่ว่าจะเป็นสื่อในประเทศฝรั่งเศสรวมถึงสื่อในประเทศอังกฤษก็ต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือการที่ดีลของโกนาเต้น่าจะจบในอีกไม่ช้านั่นเองแหละครับและในวันนี้ทาง LiverpoolToday จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับนักเตะคนนี้ให้มากขึ้นว่าอิบราฮิม่า โคนาเต้คนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมอยู่ๆลิเวอร์พูลถึงให้ความสนใจในตัวเขาจนถึงขั้นต้องการจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ให้ได้ครับโดยที่อิบราฮิม่า โคนาเต้เขาคือกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรปัจจุบันครับเล่นให้กับสโมสร RB Leipzig ในบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งหากอ้างอิงจากข้อมูลในปัจจุบันเขานั้นลงสนามให้กับไลป์ซิกไปแล้วถึง แปดสิบเก้า นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากสโมสรในฝรั่งเศสอย่างโชโซเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และหลังจากที่ย้ายมาโกนาเต้นั้นก็ใช้เวลาเพียงไม่นานครับเพราะการที่ตัวเขามีรูปร่างสูงใหญ่และก็มีพรสวรรค์ที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นพอกราฟชีวิตของเขานั้นดูจะก้าวกระโดดเลยทีเดียวจากนักเตะดาวรุ่งที่แทบจะไม่มีใครรู้จักเขาได้สถาปนาตัวเองกลายมาเป็นกองหลังดาวรุ่งที่สร้างชื่อในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ต่อด้วยการที่ตัวเขานั้นได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วทั้งยุโรปและว่ากันว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ฟอร์มของตัว Ibrahima Konate นั้นดีถึงขนาดนี้ครับมันก็เป็นเพราะเซนเตอร์ฮาล์ฟอีกคนที่เขานั้นยืนประสานงานด้วยนั่นก็คือดาโยอูบาเมกาโนเพื่อนร่วมชาติของเขาที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าเมื่อทางโกนาเต้นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหนึ่งในสโมสรที่ดูจะให้ความสนใจในตัวเขาแบบจริงจังก็คือทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานั่นเองแหละครับแล้วพอได้มาอ้างอิงกับสื่ออย่างเดลันติกก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าลิเวอร์พูลนั้นดูจะเอาจริงเอาจังในการไล่ล่าตัวนักเตะคนนี้มากเพราะเนื่องจากที่ผ่านมาก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลนั้นเจอปัญหาเกี่ยวกับกองหลังที่ได้รับอาการบาดเจ็บมากมายไม่ว่าจะเป็นในรายของโจโกเมสเวอร์จิลฟานไดและก็โจเอลมาติปจนทำให้ทางเยเก้นคล็อปครับต้องตัดสินใจเสริมทัพแบบฉุกเฉินในช่วงตลาดเดือนมกรานั่นก็คือในรายของโอซานคาบักจากชาลเก้ศูนย์สี่แล้วก็เบนเดวิสจากทางด้านของเบสตันนอตเอ็นซึ่งการเข้ามาของทั้งคู่ครับก็ต้องบอกตามตรงครับว่ายังไม่สามารถยกระดับเกมรับของลิเวอร์พูลที่เหนียวแน่นกลับมาได้จนทำให้ทางเยเก้นคล็อปนั้นต้องมองหาเซนเตอร์คนใหม่เพื่อเข้ามาแก้ปัญหาหลังจากที่จบฤดูกาลนี้และเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจในตัวโกนาเต้นั่นก็คือในซีซั่นหน้าเวอร์จิลฟานไดค์ครับกำลังจะมีอายุครบ สามสิบ ปี และถ้าหากได้ตัวโกนาเต้มาก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเวอร์จิลฟานไดเพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตต่อไปครับซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งโจโกเมสและก็โจเอลมาติปนั้นต่างได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งการได้ตัวอิบราฮิม่า โกนาเต้เข้ามาก็น่าจะเป็นการ support ที่ดีและมันก็แถมเป็นการลงทุนในระยะยาวด้วยละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของทำไมลิเวอร์พูลถึงให้ความสนใจในตัวอิบราฮิม่า โคนาเต้สำหรับวันนี้ครับ LiverpoolToday ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LiverpoolToday กันด้วยนะครับสวัสดีครับ